คนในเมืองพิษณุโลกคงชินตาภาพนักเรียนโรงเรียนผดุงราษฎร์ได้ดี นักเรียนชายใส่กางเกงสีดำดูเท่สมวัย ส่วนนักเรียนหญิงใส่กระโปรงสีแดงสดสะดุดตาดูเก๋ไก๋ทันสมัย สมัยเรียนผมมีเพื่อนเรียนที่นี่หลายคน เลยมักแซวกันเล่นๆว่าเรียนโรงเรียนฝรั่งไอเราเรียนโรงเรียนวัด เพราะที่นี่คือหนึ่งในโรงเรียนเก่าแก่ที่สุดของพิษณุโลกที่ถือกำเนิดขึ้นจากน้ำใจ และความเสียสละของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ โรงเรียนผดุงราษฎร์ก่อตั้งขึ้นในปีพ.ศ. 2442 ตรงกับรัชสมัยรัชกาลที่ 5 โดยมิชชันนารีจากต่างประเทศ ร่วมกับอาจารย์บุญตวน บุญอิฐ คนไทยผู้มุ่งมั่นอยากให้เด็กๆในเมืองสองแควได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอย่างเป็นระบบ อาคารเรียนหลังแรกเป็นเพียงกระท่อมไม้ขนาด 4x6 เมตร ตั้งอยู่บริเวณที่ทำการไปรษณีย์พิษณุโลกในปัจจุบัน มีนักเรียนรุ่นแรกเพียง 40 คนเท่านั้น แต่ด้วยความศรัทธาและความตั้งใจดีของผู้ก่อตั้งทำให้โรงเรียนค่อยๆเติบโตขึ้น ข้าราชการ พ่อค้า และคหบดีในท้องถิ่น ได้ร่วมบริจาคเงินกว่า 4,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นเงินจำนวนมากในสมัยนั้น เพื่อสร้างอาคารเรียนหลังแรกขึ้นบริเวณคลองมะดัน ปัจจุบันคือพื้นที่ภายในค่ายสมเด็จพระนเรศวร ต่อมาในปีพ.ศ. 2453 อาจารย์บุญตวนและภรรยาจำเป็นต้องย้ายกลับกรุงเทพ ขณะนั้นโรงเรียนมีนักเรียนเพิ่มมากขึ้น จนพื้นที่เดิมเริ่มคับแคบ จึงมีการแยกนักเรียนออกเป็น2แห่ง นักเรียนหญิงเรียนอยู่ที่เดิม และตั้งชื่อว่าโรงเรียนผดุงนารี ส่วนฝ่ายชายย้ายไปเรียนที่บริเวณวัดวิหารทอง ซึ่งอยู่ระหว่างที่ว่าการป่าไม้กับศาลากลางจังหวัด กระทั่งปีพ.ศ. 2469 ทางราชการมีความประสงค์จะใช้พื้นที่เดิมเป็นที่รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 รัฐบาลจึงได้ช่วยเหลือโดยจัดหาที่ดินใหม่ให้พร้อมเช่าที่ราชพัสดุเพื่อก่อสร้างอาคารเรียนแห่งใหม่ ซึ่งกลายเป็นที่ตั้งของโรงเรียนในผดุงราษฎร์ในปัจจุบันนี้ ต่อมาในปีพ.ศ. 2477 คณะมิชชันนารีได้มอบหมายให้สภาคริสตจักรในประเทศไทยดูแลกิจการต่อ และมีการรวมโรงเรียนผดุงนารีกับโรงเรียนผดุงราษฎร์เข้าด้วยกัน กลายเป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา เปิดโอกาสให้เด็กหญิงและเด็กชายได้เรียนร่วมกันเป็นครั้งแรกในจังหวัดพิษณุโลก มากกว่า100 ปีที่ชื่อผดุงราษฎร์ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้ หากยังเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำของผู้คนเมืองสองแควรุ่นแล้วรุ่นเล่า โรงเรียนผดุงราษฎร์จึงไม่ใช่เพียงโรงเรียนเอกชนเก่าแก่ หากแต่เป็นรากเหง้าแห่งการศึกษา ที่หล่อหลอมเยาวชนให้เติบโตด้วยปัญญาและคุณธรรม สมดังนามผดุงราษฎร์ผู้ค้ำจุนประชา